ถึงตาแกแล้ว ผู้ชายที่แกชอบเป็นยังไงอะพลอย
เป็นไงเป็นไง
นี่
ฉันก็ชอบคนน่ารักนิสัยดี ไม่ต้องหล่อมากก็ได้แต่ก็ขอให้ตามใจฉัน
อืม
แล้วก็หน้าตาดี แต่ก็ยังมีความเป็นผู้ใหญ่
อืม
แล้วเจอะ
เราเหรอเราชอบผู้ชายนิสัยรวยอะ
เออ โหใจดีอะไร
ใส่รวย
พูดออกมาได้แล้วเกดล่ะ
เราไม่ชอบผู้ชายอะ
เฮ้ยจริงปะ
ยังไงยังไง
เราชอบผู้หญิงอะคบด้วยแล้วก็สบายใจ เข้าใจผู้หญิงด้วยกันเองด้วย
อ๋อเออว่ะ
แล้วพี่อะชอบผู้ชายแบบไหนเหรอ
เฮ้ยเออฉันยังไม่เคยถามจริงด้วย
เออ
เร็วเร็ว
ไม่ตอบได้ป่ะขี้เกียจเล่นน่ะไม่ได้
โอ้โหไม่ได้พวกฉันก็รู้กันหมดแล้วเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
เออเออ
เออทีมชอบคนเรียนเก่ง
อุ้ย
เล่นบาสเก่ง
เฮ้ย
ตัวขาว
ที่พูดมาเนี่ยมันกี้ชัดๆเลยนะพีม
ๆเฮ้ยจะบ้าเหรอแต่กี้มันเป็นผู้หญิงนะแกคงไม่ได้ชอบผู้หญิงหรอกใช่ป่ะพีม
อืมงั้นก็คงทอยปะทอยก็ตัวขาวเรียนก็เก่ง
เป็นแบบนักบาสอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออเล่นมาได้นี่
เออ
ใช่ปะชอบไปดิ
ใช่แน่เลย
เออใช่ปะ
เงียบๆแบบเนี้ยก็อาจจะใกล้เคียงมั้ง
เหมาะสมกันสุดๆอะ
ทอยกระโดดไป
กี้เป็นไรเปล่าทำไมทำหน้าแบบนั้นนะขอบใจนะที่ช่วยทิ้ง
เฮ้ย